ไหนแบงค์ เอามาทางนี้ดิขอดูหน่อย เอามาทางนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้อ่านู่นเอานั่นมา แบงค์หมดเท่าไหร่แล้วนี่
แปดพัน
แปดพัน
ประมาณแปดพัน
แล้วรถคันนี้ซื้อมาจากไหน
แลกกับน้องครับ
นี่ มันเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เออใส่กระตั้งคู่เลย อ่าวันนี้นะครับก็สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะพามาดูเวฟร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยยี่สิบห้าไอบังลมนะครับ เป็นตัวไอนะครับตัวนี้บังลมนะครับก่อนจะเป็นปลาวานนะฮะ อ่าก่อนอื่นนะครับก็ ถามคนปั้นหน่อยนะครับช่างแบงค์ นี่สวัสดีครับ ช่างแบงค์คันนี้เดิมทีเป็น รถใครนี่มาจากไหนยังไง
น้อง
นี่
แลกกัน
อ๋อเอาอะไรไปแลก
เอาดี
อ๋อดีมนี่แลกนี่ อ้าวอะไรช่างทีมตั้งหกร้อยเสร็จวะ อ้าว เอ้ยยังมีการมาแอบดูอ๋อแลกแลกกับคันนี้ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอแลกกับดีมคันนี้ของเจ้าแบงค์ใช่ไหม อ่าคันนี้รถของช่างแบงค์นะครับแลก ตอนนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์ของ เจ้านี้แล้วนะครับ อ่าทีนี้แบงค์เรามานี่ อ่าเรามาลองไล่ดูอันนี้ชุดสีใหม่หรือว่าทำ
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่เลยนี่
ครับ
ชุดสีตัวนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นี่
ประมาณสองพันเก้า
สองพันเก้าอ๋อสวยนะครับสีนี้เป็นสีเขียวนะครับ โอ้ สวยด้วยนี่ จานฉายนี่เบิกใหม่
ครับ
จานฉายเบิกใหม่ปั๊มเบิกใหม่
ครับ
อ่าปั๊มเบิกใหม่ โอ้สายเร่งใหม่ด้วย
ครับ
โอ้ใหม่หมดแล้วนี่เนาะ
ครับ
หน้ากากหลังใหม่
ครับ
เรือนใหม่เดิม
ครับ
เรือนใหม่ตัวเดิม
เป็นแค่กระจก
จะเปลี่ยนแค่เป็นแค่กระจกตัวนี้ใหม่
ครับ
ตัวนี้ก็ใหม่เนาะ
ครับ
เออออกเร่งใหม่อันนี้ใหม่
ครับ
อันนี้วงล้อ บันไซ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์คูณสิบเจ็ดนะครับเป็นยกขอบด้วย ยางก็จะเป็นของคาเมล ลายวิ่งใช่ไหมนี่ ใช่วิ่งไหมนี่วิ่ง
ใช่
ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด อ่า ซี เอ็ม เก้า นะครับลายวิ่งอยู่แล้ว ซี่ใหม่ดุมเก่าทำสีเนาะ
ครับ
จานนี้ก็เป็นจานแต่ง
ครับ
อ่า โอ้โหปั๊มใหม่ เทรนใหม่สายใหม่สายปั๊มใหม่อันนี้เราทำสีเอาเนาะ
ครับ
อันนี้กะว่าเดี๋ยวได้ไล่ใหม่
ใช่ไล่ทั้งคัน
เอออันนี้บูทใส่แล้ว อ่าใส่แล้วเมื่อกี้นะครับเพลาเดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่นะครับเอออันนี้เมื่อกี้เปลี่ยนใหม่
ครับ
อ่า เก็บงานหมดโชคนี้เท่าไหร่นี่
ถูก
โชคเก่าเรา
ครับ
เออเอามาโมใหม่แต่งใหม่นะครับ นี่ อันนี้ทำสีใหม่ ทำสีใหม่ อันนี้ยัง
ยังไม่ได้ทำ
เดิมๆนะครับเอออันนี้ก็ ชิวบน โอ้นี่กล่องยูบอกใหม่ด้วย สี่ร้อยแปดสิบ อ่า ของอะไร
ไม่รู้เลย
ฮะ พี โอ อาร์ ฮะป๊อกใช่ไหม ปอ อ่าปอเรซิ่ง ใช่ไหม ปอเรซิ่งโอ้ยสวยเลย อ่า ลายประเทศไทยตะเข็บแดงที่เขาฮิตฮิตกัน ผ้าเบาะจะหยาบๆนิดหนึ่งเพราะว่า ผ้าเบาะถ้ามันลื่นเดี๋ยวนี้สาวไม่ซ้อนท้ายด้วยนะ ใช่ไหม อ่าอันนี้ กี่ วันกี่เดือนจะแล้วเสร็จแบงค์
อีกไม่ถึงเดือนครับ
ฮะ
อีกไม่ถึงเดือน
อีกไม่ถึงเดือนใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแล้ว
อันนี้ก็เพิ่งกลับมาทำได้เท่านี้เลย
เอออ่าอ่านะครับ อันนี้ผมจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับแล้ว อีกไม่นานนะครับเราจะได้เห็นโฉมเต็มๆนะครับรถของเจ้าแบงค์นะครับ โอ้แต่ตอนนี้ผมก็ว่าสวยแล้วนะ นะครับ สวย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 นะฮะ อ่า อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันอีกทีนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะช่างแบงค์
ครับ
อ่า อัปเดตเรื่อยๆนะครับ อ่าวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยครับ นี่ ช่างแบงค์นะฮะไม่ใช่ธรรมดา ฝีมือขั้นเทพ